นี้กันค่ะ กรณีที่คุณกันจอมพลังนะคะ พาทหารพรานหญิงไปร้องเรียน แล้วก็บอกว่ามีรุ่นพี่ทหารยศสิบเอก พยายามที่จะเข้าไปที่บ้านพักของทหารพรานหญิง แล้วก็ก่อเหตุลวนลามข่มขืน
อืม
เนี่ยนะคะ กรณีนี้เนี่ยนะคะกองทัพบกเนี่ยก็สั่งลงโทษจำขัง สิบห้า วัน
ครับ
นะคะ มีการลดบำเหน็จ แล้วก็มีการลงโทษทางวินัยต่างๆ อีกมากมาย แต่ทีนี้คุณกันจอมพลังที่เป็นผู้ที่พาทหารพรานหญิงนี้เข้าไปร้องเรียนบอกว่าต้องการที่จะเห็นบทลงโทษนี้ชี้แจงออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเลย
อา
ไม่ใช่เป็นการออกมาพูดเฉยๆว่าจะลงโทษอะไรบ้าง
แล้วอีกประเด็นที่คุณกันเน้นมากก็คือว่ามีความพยายามที่จะบีบบังคับให้ตัวผู้เสียหายตัวเธอเนี่ยเซ็นใบลาออกหลังจากเกิดเรื่องด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือจะให้ทหารพรานหญิงเซ็นใบลาออกทั้งๆที่ตัวเธอเป็นผู้เสียหาย
อืม
ทางด้านกลับกันคุณกันจอมพลังบอกว่าไม่ใช่ว่าจะไปให้เขาเซ็นใบลาออกกองทัพบกต้องเยียวยาทหารพรานหญิงนี้ด้วยซ้ำ
อืม ครับ
นะคะอ้าวกรณีนี้ค่ะพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกก็พูดถึงความคืบหน้ากรณีที่ทหารพรานหญิงร้องเรียนว่าถูกทหารรุ่นพี่บุกรุกเข้าบ้านพักในค่ายทหารเพื่อไปพยายามลวนลามเธอผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าได้สั่งการไปยังแม่ทัพภาคที่สามให้สอบสวนข้อเท็จจริงและล่าสุดได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนลงโทษผู้กระทำผิดโดยงดบำเหน็จและจำขังในเรือนจำทหารแล้วเป็นเวลา สิบห้า วันแล้วก็ยังลงโทษ ในกรณีนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะก็คือให้ย้ายออกจากบ้านพักข้าราชการทหารทำบันทึกข้อตกลงในการมอบเงินเยียวยาให้กับผู้เสียหายรวมถึงตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงผู้บังคับหน่วยที่เกี่ยวข้องในประเด็นความล่าช้าของกระบวนการช่วยเหลืออีกด้วยนะคะก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้บทลงโทษมันอาจจะดู ออกมาไม่เยอะสักเท่าไหร่
อืม
คุณกันจอมพลังก็เลยเรียกร้องเพิ่มเติมบอกว่าอยากจะให้ไล่เรียงให้หน่อยให้เป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่ามีการลงโทษอะไรบ้างทางด้านของรองโฆษกกองทัพบกก็ออกมาไล่เรียงให้แบบนี้คุณผู้ชมซึ่งทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้จากคุณกันจอมพลังด้วยนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ทหารพรานหญิงเนี่ยไปขอความช่วยเหลือเพราะก่อนหน้านี้รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ดังนั้นคุณกันจอมพลังมองว่าแม้จะมีการสั่งลงโทษทหารที่ก่อเหตุแล้วแต่อยากให้ออกมาเป็นเอกสารเรื่องข้อตกลงหกข้อที่กองทัพบกรับว่าจะดำเนินการให้เป็นลายลักษณ์อักษร ออกสื่อได้เลยอะค่ะว่า ข้อตกลงหกข้อเนี่ยคืออะไรบ้างเพื่อเป็นหลักฐานในการคุ้มภัยให้กับทหารพรานหญิงและต้องการให้ทางกองทัพบกเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทหารพรานหญิงที่โดนบังคับให้เซ็นเอกสารลาออก เพราะอะไรเพราะมันทำให้เธอเสียโอกาสในการทำงานและขณะนี้ทหารพรานหญิงผู้เสียหายก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วไม่มีงานทำค่ะและเธอยังมีลูกที่ต้องดูแล ตอนนี้แถมยังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย จึงมองว่ากองทัพบกต้องเร่งช่วยเหลือในเรื่องนี้ด้วยนะคะ คือการลงโทษก็คือให้ทางทหารที่เป็นผู้ก่อเหตุยศสิบเอกเนี่ยเป็นคนจ่ายค่าเยียวยา
อืม
ไปหนึ่งแล้ว แต่คุณกันจอมพลังบอกไม่พอ
ครับ อา
กองทัพบกคุณต้องจ่ายด้วย คุณจ่ายในกรณีไหน กรณีที่อยู่ดีๆคุณไปบังคับให้ทหารพรานหญิงคนนี้เซ็นใบลาออก
เอออันเนี้ย
เพราะ
คุณกันบอกว่าคนที่บังคับเนี่ยใคร
อืม
เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูขยายไปถึงขั้นว่าใครเป็นคนบังคับใครส่วนเกี่ยวข้องต้องดำเนินการยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ คุณไปบังคับได้ยังไง เพราะเขาเป็นผู้เสียหาย พอโดนเซ็นใบลาออกออกมาเนี่ย เขาก็ไม่มีงานทำ เขาก็ไม่มีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวนะคะ
อืม
ดังนั้นคุณกันจอมพลังบอกว่าตอนนี้ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนไปถึงผู้บังคับบัญชาคนไหน ที่เป็นคนเซ็นเอกสารให้ผู้เสียหายลาออกด้วย
อืม
ถึงขั้นนั้นเลยนะคะ แล้วก็คนที่อ้างตัวเป็นคนกลางในทำนองกล่าวหาทหารหญิงว่าประพฤติเลว ทั้งทั้งที่ทหารหญิงคนนี้เป็นผู้เสียหาย และยังตำหนิว่าทหารหญิงเนี่ยไปมองตาทหารผู้ใหญ่ลักษณะเหมือนต้องการกลั่นแกล้งทั้งที่ไม่มีระเบียบในเรื่องนี้โอ้โห
อืม
เรื่องนี้น่ากลัวค่ะ ไปฟังเสียงคุณกันจอมพลังหน่อยค่ะ
สิ่งที่รออยู่ก็คือ อ่าเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับใครเวลาพูดกันเนี้ยใครคุยก็คุยได้แต่ต้องมีเอกสารซึ่งเป็นลายลักษณ์อักษร ไว้คุ้มภัยให้น้องนะครับ
อืมคือบอกว่า ห้ามมองสายตานะ
ค่ะ
มองแค่ระดับหน้าอกเท่านั้น
ใช่ค่ะบอก
คุณกันก็เลยบอกมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> มีด้วยเหรอ มันก็แปลกเหมือนกันนะคะ ว่าเวลาคุยกันห้ามมองอ่ะส่วนใหญ่เขาจะเรียกนายนะที่เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อา
เอาห้ามมองตาด้วยเหรอ คุณผู้ชมที่เป็นทหารเป็นข้าราชการทหารลองให้ความรู้เรามาหน่อยนะคะ
อืม
ว่าเวลาลูกน้องคุยกับนายเนี่ยเขาให้มองระดับหน้าอกเท่านั้นเหรอคะเขาห้ามมองตาจริงหรือเปล่า เป็นถึงขั้นว่าต้องลงโทษอะไรแบบนี้เลยหรือ ส่วนเรื่องคดีค่ะ คุณกันจอมพลังบอกว่าก็ประสานไปยังตำรวจในจังหวัดพิษณุโลก ล่าสุดจะสอบปากคำทหารหญิงในวันนี้เพื่อประกอบสำนวนคดี หลังจากไปแจ้งความแล้ว ซึ่งหลังกองทัพบกมีคำสั่งเรื่องการลงโทษผู้ก่อเหตุก็ได้คุยกับทหารหญิงคนนี้แล้วนะคะ ว่ายังอยากจะกลับไปทำงานที่เดิมหรือเปล่า หรือว่ายังอยากกลับไปเป็นทหารเหมือนเดิมไหม ก็ตอบมาว่าไม่อยากกลับไปแล้วค่ะ เพราะรู้สึกหมดใจก่อนหน้านี้เนี่ยทหารพรานหญิงคนนี้ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับการเป็นทหาร แต่ปรากฏว่าพอเกิดเรื่องที่เธอถูกลวนลาม กลายเป็นว่าผู้ใหญ่มองไม่เห็นไม่ช่วยเหลือ แถมยังมาซ้ำเติมให้เธอต้องเซ็นใบลาออกอีกค่ะ
อืม
คุยกับน้องเนี่ยผมก็พยายามถามเออกลับไหมซึ่งน้องเนี่ยเขาเป็นห่วงว่าเขากลับไปอ่ะเอ่อก็กลัวจะถูกกลั่นแกล้งกลัวว่า เอ่อ จะไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกนะครับซึ่งน้องเขาบอกว่าหมดใจแล้วน้องก็เป็นทหารมาเจ็ดปีกว่านะกระดูกสันหลังเนี่ยคด ขาเนี่ยนะบาดเจ็บเรื้อรัง นะครับซึ่งน้องบอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยเขาให้ให้การเป็นทหารไปหมดแล้ว แต่วันที่เขามีปัญหาเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยกลับไม่เห็น ในสิ่งที่เขาทำให้กับ ทหารเลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าทหารพรานงานหนัก
อืม ครับ
นะคะงานหนักเขาไม่ได้นั่งแอร์เย็นๆหรือว่าทำแค่งานเอกสารแต่ทหารพรานทำทุกอย่างเลย
ตอนนี้เป็นทหารพรานอยู่ชายแดนใต้มา เจ็ดแปด ปีนะฮะ
ค่ะ ลงพื้นที่มาตลอดนะคะดังนั้นจากชีวิตที่ทุ่มเทให้กับการเป็นทหารและสุดท้ายเนี่ยพอตัวเองลำบากตัวเองเกิดปัญหาปรากฏว่านายไม่ช่วยและยังมาซ้ำเติมแบบนี้ก็เลยหมดใจแล้วไม่ไม่กลับไปแล้วก็ต้องดูว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ทางกองทัพบกจะว่ายังไงจะเยียวยาเพิ่มเติมไหมนะคะ
ครับ อืม อ่า อ่า ก็เลยไปร้องคุณกันจอมพลังนะฮะ
ค่ะ